สองตัวมาหนึ่งตัวบนสูตรที่สี่ครับผมครับ เออว่าจะทำหน่วยล่างยังไม่ได้ทำเลยลืม กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับ งวดที่ผ่านมาออกห้า ศูนย์สี่ เลขห้ามาที่หลักร้อยนะครับ กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับกราบสวัสดีพี่น้อง ปองปายสุภูสุคนครับผมครับ ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจครับผมครับขอบคุณหลายๆครับ ห้าหนึ่งแปด ห้าศูนย์สี่ สามหนึ่ง สูตรเราใช้ หลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักร้อยบน บวกหน่วยบนสองครั้งบวกหน่วยล่างบวกเก้าคงที่ครับผม หนึ่งบวกแปดเป็นเก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สิบสี่ บวกแปดเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเก้า สามบวกเก้าเป็น สอง สองบวกสาม เท่ากับห้า นะครับ บวกสาม บวกสาม หนึ่งบวกแปดเป็นเก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกแปดเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเก้าเป็นสามสิบสอง สองบวกสาม เท่ากับห้าโอเค มารอลุ้นกันครับผมครับว่าสูตรจะเดินต่อไหมนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านที่ติดตามนะครับขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมครับผม มีอะไร แนะนำก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับผม ผิดพลาดประการใดก็ คอมเมนต์ติเตือนกันได้นะครับเพื่อปรับปรุงแก้ไขนะครับ <coughs> ขอฝากคำเตือนครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลข สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับ ขอบคุณหลายๆครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมครับ สวัสดีครับ